ประสบการณ์ของคนโดนหลอกต้องไม่ยอมต้องไม่ยอมและไม่ยอมทันที ก็หลบไป ก็หลีกไปไม่ก็หนี ยามกายายที่ทำทุกที ที่เจอ ออกขวาหลบซ้ายออกซ้ายหลบขวาหน้าที่ผัดตากลับตา เสมอ
ไม่รู้จักกันสิ
อยากออกก็ได้แต่ต้องไปนั่งใต้ลมที่ลมโชยไม่ชอบฝากลม เสนอ
ชอบเหลือเกิน
ดอกไม้ที่หาทำได้ว่าหรือเปล่าเธอ เมื่อพบเมื่อเจอ คนมา ขอ แก้มสาวก็ต้องมีน้ำมนต์ดมดอกจะหลบลมก็เจอลมเลยต้องยอมนั่นสิฉันหลบคนที่น้องถึงโดนน้องทุกที
นี่มันน่า
ส่วนจะหาข้าวใจได้ครับ
จะบอกอะไรให้เราเนี่ยเป็นกรรมการอยู่ไมค์ทองคำเดี๋ยวจะพาไปประกวดร้องเพลงแต่มีข้อแม้นะ
จริงปะเนี่ย ยังไงอะ
ต้องให้เราเป็นเจ้าของหัวใจซะก่อน
ตายแล้วจะไปดีไหมล่ะ
ไปเถอะ
แป้สัตว์ฟ้าน้องนุ่นยาดา
ดาวเอ้ยดาวคำคราวฟ้าสูงเปรียบเจ้า ดาวรุ่ง งามที่เจอตา อยู่ที่ใด สดใส ถึงใจจิตตา อยู่ ทารา อยู่บนนภา อาย ยามที่ยวนเจ้า ชวนว่าซึ้ง ดุจน้ำผึ้ง เดือนห้าก็หาเทียมไม่ สองเนตรเจ้างาม ทองคำสิ่งกระได ดุจเลสายเมื่อยามสมัยตามอง
ฟังน้ำคำว่ากับรัก
จะพาไปประกวดร้องเพลงนะ
เจรจาหรือ อาย ยกย่อง คำกล่าวยอยา หญิงต้องการหลังพอ กลัวแต่ไม่ปองระรางระรอ รอ ยังน้ำใส แต่ใส่ยาพิษ
ที่ได้ยินแบบนั้นเลย
ดื่มเพียงนิดชีวิตลอย สลายลง กลัวพี่เป็นชายไม่เพียงแค่ชม จึงต้องรอลง ชีวิตยิ่งกว่าเพชรยา ชายเหมือนใครๆเขาว่า
เป๊ะ
กลัวออกลายมาเห็นว่าเป็นใคร จอ
แม้ใจเปิดใจจะให้เจ้าดู
ใครจะไปรู้มี
ลองดูไหมอะ
บาดม
เอ้เปิดใจฉันไหนนุ่นจึงไม่ยอม
โชคดีมากเลยที่เคี่ยวกับพ่อปัญญาด้วย
ไม่ใช่หลานหลาน
ก็เพิ่งจะพร้อม
พลังของแก้มเลยขอโทษนะที่พูดมาไปไม่ได้ถามชื่อเรียงเสียง
แฟนของใครสวยจัง
สวยเสียจริงแม่คุณ
แฟนของใครสวยจัง
นะครับ ก็มีรักกับพาราวดีทำนะครับกับการแสดงในท้องเรื่องคนสองเมีย
กลางใจ